สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานกรอบล่างฟันหนูกันนะครับ วันนี้จะสอนเคล็ดลับแบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ที่กำลังหัด ศึกษาพระใหม่ๆนะครับ แม่พิมพ์ก็ดูไม่เป็นนะครับ เนื้อหา ก็ดูไม่เป็นธรรมชาติความเก่าก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเคล็ดลับแบบง่ายๆ เอาไปฝึก เอาไปเรียนรู้แล้วก็เอาไปเฝ้าสังเกตดูนะครับ ว่าพระใครมี ลักษณะเนื้อหาแบบนี้บ้างนะครับ อย่างแรกที่ผมจะสอนหรือว่าแนะนำนะครับ ก็คือง่ายๆ ถ้าคนที่ดูพิมพ์เป็นแล้วหรือเข้าใจแม่พิมพ์แล้วเนี่ยพยายามดูเส้นบังคับพิมพ์ตรงนี้นะครับ กับเส้นบังคับพิมพ์ฝั่งนี้มันจะมีลักษณะ เส้นที่แตกต่างกัน เส้นฝั่งนี้จะยาว คือพื้นที่ให้ดูนะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะยาวลงมาถึงบริเวณนี้นะครับ ส่วนพื้นที่บริเวณนอกซุ้มเนี่ยเขาจะยาวแค่ตรงจุดนี้เท่านั้นเองถึงหัวเข่า บางองค์เนี่ยก็แค่ แนวข้อศอกพระนะครับ คือเส้นบังคับพิมพ์หรือเขาเรียกว่าเส้นวาสนานะครับ อันนี้คือหลักวิธีการดูแม่พิมพ์แบบคร่าวๆ ทีนี้ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ หัดศึกษาใหม่ๆเรียนรู้เนี่ย ผมก็จะดูสอนให้ทุกคนดูหาเนื้อแบบนี้ไว้นะครับ เคล็ดลับคือเนื้อที่ เขามีการ สึกนะครับ หรือผิวที่เขามีการเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ทุกคนดูว่า จะต้องดูเนื้อหาแบบไหน เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดเลนส์นิดนึงนะครับ เพราะเลนส์เห็นแล้วดูมันจะมีฝ้า ปรากฏอยู่ นะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อพระที่มีลักษณะแบบนี้กัน เนื้อหาแบบนี้เขาเรียกว่าเนื้อที่มีลักษณะหนึบนุ่มหรือเนื้อเทียนชัยนะครับ ทุกคนก็จะดู พยายามดูเนื้อที่มีลักษณะแบบนี้ คือ พระแบบนี้พระแท้หรือว่าพระเก่าเนี่ยเขาจะมีเปลือกผิว นะครับ เปลือกผิวพวกนี้ ซึ่ง เนื้อหาแบบนี้นะครับคุณทุกคนจำไว้เลยว่าของปลอมทำไม่ได้ นะครับ คือพยายามเล่นหรือว่าศึกษาพระที่มีลักษณะ ของปลอมเนี่ยทำเลียนแบบได้ยากไว้ก่อน นะครับ คือเล่นพระเนี่ยเราต้องหนีพระปลอมให้เป็นหนีพระโรงงานให้เป็น นะครับ ส่วน คนที่เข้าใจแล้วเนี่ยก็จะง่าย แต่มันจะยากตรงที่ว่าแล้วจะไปหาพระแบบนี้ได้ที่ไหนนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่หารู้หา สะสมได้ยาก เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่ง ในเมื่อเรารู้เนี่ยคนอื่นย่อมรู้ก่อนเราถูกไหมฮะในเมื่อคนอื่นรู้ก่อนเขาย่อมมีโอกาสได้เก็บได้สะสมก่อน นะครับทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าหนึ่งคุณมีกำลังทรัพย์หรือว่าทุนทรัพย์เพียงพอสำหรับการซื้อพระที่เป็นพระแท้สมเด็จแท้ดูง่ายแบบนี้หรือเปล่า นี่แหละคือตรงนี้แหละคือการวัด ความใจถึงของตัวเรานะครับคือในเมื่อหนึ่งตาคุณถึงแล้วนะครับแต่ใจของคุณถึงหรือยังเงินคุณถึงหรือยัง นี่แหละคือจุดที่ทุกคนยังต้อง ตัดสินใจได้ยากนะครับเพราะนั้นผมเนี่ยจะบอกทุกคนเลยว่าการศึกษาพระใหม่ๆเนี่ยคุณเริ่มจากพระที่มีลักษณะ ดูที่คาบกุ ง่ายๆก่อนคือพระสมเด็จบางพรหมเนี่ยเล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ราคา ยังไม่ได้แพงหรือว่า แพงมากจนไม่สามารถที่จะ เก็บได้นะครับ ส่วนพระสมเด็จวัดระฆังแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ถ้าคุณมีพระแบบนี้เก็บอยู่แต่คุณไม่มีความรู้นะครับมันก็ ทำให้คุณเวลาพระเนี่ยออกไปโชว์ให้ใครดูเนี่ยเขาก็จะสวดพระในเมื่อคุณไม่มีความรู้เมื่อโดนเขาสวดคุณก็จะ ขาดความมั่นใจนะครับขาดความมั่นใจเหมือนกันผมศึกษาพระใหม่ๆพวกนี้นะครับเอาไปให้คน ที่เขามีอายุเยอะฝ่าเล่นพระสมเด็จมาก่อนผมเนี่ยเขาสวดพระ ของเรา เก๊ปลอมเก๊เก่าอะไรทุกอย่างนะครับทุกคนจะต้องโดนหมดในเมื่อเขาสวดว่าพระแบบนี้ปลอมนะครับเราก็ต้องขอเรียนรู้เลยนะครับว่าถ้าพระแบบนี้ปลอมคุณมีเนื้อหาหรือว่ามีพระแท้ที่เก่ากว่านี้หรือว่าแท้กว่านี้ ให้ดูไหมนะครับคือขอความรู้เขาเลยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อย เขาจะไม่มีพระมาให้เราดูนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันก็เป็น คำพูดลอยๆของเขาเพื่อจะทดสอบเราว่าเรามีความรู้มีข้อมูลเกี่ยวกับพระสมเด็จได้ระดับไหนถ้าเรา ไม่มีความรู้เนี่ยเราก็จะ ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบก็คือได้แต่ครับครับเข้าใจครับ พระแบบนี้เอาเปาะปลอมนะครับอะไรพวกนี้นะครับคือก็เหมือนว่าเราก็ต้องรับสภาพไปก่อน ทีนี้เราก็ต้องมาหาความรู้เพิ่มข้อมูลเพิ่มอันนี้พระเนี่ยทำไมพระแบบนี้ถึงมีค่า นะครับบางคนเห็นพระแบบนี้เห็นค่าแบบนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเก๊มาแต่ไกลอะไรพวกนี้นะครับคือเวลาเล่นพระนะครับคุณต้องดูธรรมชาติ ของพระเป็นอย่าฟังคำพูดของเซียนพระเพียงอย่างเดียวนะครับแค่ประโยคเดียวเนี่ยมันทำให้ พระสามารถที่จะเก๊หรือแท้ได้ โดยที่เราไม่ได้ศึกษาพระ จากตาที่เรา เห็นนะครับตรงนี้ถือว่าเราพลาดนะครับเราผิดพลาดเพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราจะต้องมีทักษะนิดนึงนะครับแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็ไปเจอครูบาอาจารย์ที่เขามีความรู้ที่เขาสอนเราแบบไม่ กัก ไม่หวังผลประโยชน์ ไม่พูดโกหกหลอกลวงเรานะครับเวลาเราเล่นพระเนี่ยเราก็จะเริ่มมั่นใจอย่างนี้เก๊ ดูยังไงว่าเก๊อย่างนี้แท้ดูยังไงว่าแท้เราก็ต้องฟังเก็บข้อมูลไว้นะครับแล้วก็เอามาปฏิปต่อความรู้เนี่ยอย่าง ผมจะคุยนะครับถ้าคุยแม่พิมพ์เนี่ย ดูแป๊บเดียวเองครับแม่พิมพ์เนี่ยเวลาศึกษาจะศึกษายากนิดนึงนะครับสำหรับแม่พิมพ์พระสมเด็จเนี่ยแม่พิมพ์เนี่ยเวลาจุดตายที่ของปลอมยังทำได้ไม่เหมือนนะครับของปลอมยังทำได้ไม่เหมือนคือบริเวณหน้าอกพระตรงนี้นะครับอันนี้หนึ่งจุดที่ของปลอมทำไม่ได้นะครับแล้วก็ ตรงฐานนะครับตรงฐาน ฐานบนหรือฐานหมอนนะครับหรือฐานบนสุดเนี่ยของปลอมก็ยังทำได้ไม่เหมือนแล้วก็ฐานกลางนะครับฐานกลางหรือฐานขาสิงนะครับของปลอมก็ยังทำได้ไม่เหมือน คือสัดส่วนถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยสัดส่วนจะผิดหมดนะครับก็คือพระปลอมเนี่ยที่เราเห็นส่วนใหญ่นะครับก็คือลำตัวพระเนี่ยสัดส่วนตั้งแต่ตรงช่วงนี้ถึงช่วงนี้นะครับเขาจะยาวกว่าของแท้นะครับส่วนพระแท้เนี่ยเขาจะมีการแบ่งช่องไฟไว้นะครับคือตรงนี้ก็เป็นช่องไฟที่เป็นเส้นคอปรากฏอยู่นะครับก็จะมีหูไหล่ก็จะมีลักษณะเป็นไหล่ยกแบบปีกกานะครับการนั่งของพระก็จะเป็นการพระนั่งตะแคงแล้วก็ เอนตัวหรือเอี้ยวตัวนะครับซึ่งของปลอมเนี่ยจะไม่มีลักษณะการเอนตัวหรือเอี้ยวตัวแบบนี้ นะครับ ส่วนฐานเนี่ยเขาจะตะแคงไปฝั่งตรงข้ามกับพระนะครับพระเนี่ยจะนั่งตะแคงมาทางด้านนี้ก็คือหัวเข่าด้านนี้จะนูนฝ่าด้านนี้ทำให้เราเห็นพระนั่งตะแคงแต่เวลาพระเขาเอี้ยวตัวเนี่ยเขาจะเอี้ยว ตัวหรือว่าเขาเรียกว่าพระยกไหล่เห็นไหมพระยกไหล่ก็คือซอกตรงนี้เขาจะสูงกว่าซอกด้านนี้เห็นไหมฮะอันนี้เราก็จะลึกกว่า ส่วนพระปลอมเนี่ยเขาจะทำเท่าๆกันนะครับเขาจะไม่มีลักษณะแบบสูงต่ำไล่ระดับแบบพระแท้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเขาจะสูงต่ำไล่ระดับ ให้เราเห็น ด้านนี้ช่องไฟก็เหมือนกันนะครับฐานกลางแล้วก็ขาสิงเนี่ยเขาจะมีลักษณะตรงนี้ขาสิงจะติดชัดตรงนี้จะไม่ค่อยชัดแล้วก็ฐานหมอน ฐานเฉียงนะครับเขาก็จะมี คมหนาแล้วก็ดูแบบว่ารับกันหมดเลยนะครับแล้วก็เส้นซุ้มเนี่ย ฝั่งด้านนี้จะใหญ่กว่าฝั่งด้านนี้เห็นไหมเส้นซุ้มฐานนี้จะดูอวบใหญ่กว่าด้านนี้จะดูอวบเล็กกว่าแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะตื้น นะครับเส้นซุ้มตรงนี้เขาจะตื้นกว่าด้านนี้นะครับสังเกตดูนะครับวิธีการเรียนรู้เนี่ยเราจะต้องใช้ ทักษะแล้วก็เรียนรู้จากของแท้เท่านั้นนะครับพระแท้เนี่ยพระแบบนี้นะครับเราหนีพระโรงงานได้เพราะพระโรงงานเนี่ยทำเนื้อแบบนี้ไม่ได้นะครับเนื้อที่มีลักษณะในใสเนื้อที่ใสแบบนี้มันไม่ได้เกิด จาก การเวลาที่ 40-50 ปีแล้วจะมี 90 ปีหรือจะเกิดนะครับ 90 ปีก็ยังไม่เกิดคุณลองไปดูพระของ หลวงปู่นาคหลวงปู่หินนะครับสร้างปี 2485 นะครับ พระจะไม่มีเนื้อแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเนื้อที่มีลักษณะ ผิวสึกพอสึกข้างในเห็นเนื้อในเขาจะมีลักษณะมันใสหนึกนุ่ม เดี๋ยวผมพยายามโฟกัสให้ทุกคนเห็นชัดๆเห็นไหมอันนี้คือจุดจ่ายตังค์เลยนะครับถ้าใครบอกว่าพระเนื้อหาแบบนี้ทำได้นะครับคุณท้าเขาเลยผมกล้าจ่ายนะครับเนี่ย10 ล้านนะครับทำให้เหมือนแบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่เอาพระแบบนี้มาแล้วก็มาเก็บตังค์กับผม10 ล้านอันนี้คือ ผิดวัตถุประสงค์ที่ผมบอกเพราะว่าไอ้10 ล้านถ้าคุณทำได้เนี่ยผมจ่ายคุณคุณต้องทำให้ผมดูทุกขั้นตอนแล้วทำออกมาให้มีสภาพแบบนี้ เห็นไหมอันนี้คือหลักวิธีการดูพระที่ทุกคนจะต้องฝึกฝนแล้วก็เริ่มต้นนะครับพยายามดูพระ ที่แม่พิมพ์นะครับแล้วก็เนื้อหาแล้วก็ผิวธรรมชาติความเก่าของพระถ้าเจอพระแบบนี้นะครับ ก็ดูเนี่ยเนื้อที่เขาสึกหรือว่าเนื้อที่เขาเปิดแบบนี้นะครับแล้วเขาจะมีเปลือกผิวปรากฏให้เราเห็นเปลือกผิวพวกนี้นะครับแล้วก็จะเห็นคราบของน้ำมันตังอิ้วนะครับปรากฏ อันนี้คือคราบน้ำมันตังอิ้วทั้งหมดเห็นไหม ก็คือคราบกรุ คราบพวกนี้ก็ต้องมีลักษณะแห้งแต่ถ้าพระผ่านการใช้เขาก็จะมีลักษณะหนึกนุ่มเช่นเดียวกันแต่คราบเวลาเราลงกล้องก็จะแห้งนะครับต่อให้ใช้ยังไงจนเปียกหรือว่าอะไรนะครับเราก็จะเห็นพระที่มีลักษณะแห้งเนื้อปูนเขาจะแกร่งแกร่งเสร็จแล้วเขาก็จะหนึกนุ่ม แค่นี้เองนะครับอันนี้การเรียนรู้ที่ทุกคนจะต้องพยายามฝึกฝนดูนะครับวันนี้ก็สอนทักษะให้ทุกคนเข้าใจแบบ ง่ายๆไปนะครับวันนี้ก็ สอนให้ทุกคนรู้ประมาณ11 นาทีนะครับก็ลองทดสอบดูนะครับว่าทุกคนจะเริ่มดูพระ สมเด็จวัดระฆังแท้ได้หรือยังนะครับวันนี้ก็ฝากความรู้ไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับก็จะทำคลิปตรงนี้ออกมาสอนทุกท่านเกี่ยวกับพระสมเด็จทั้ง วัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกตชัยโยนะครับ3วัดแล้วก็พระ ชุดเบญจนะครับก็จะเอามาสอนให้ทุกคนดูก็อย่าลืมกดติดตามดูนะครับก็จะมี คลิปดีๆเนี่ยเอามาสอนนะครับให้ทุกคนได้เรียนรู้ก่อนที่ทุกคนจะเสียตังค์หรือเช่าพระเนี่ย คลิปนี้ก็เหมือนกับเป็นความรู้พื้นฐานเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามดูนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ